ครับสวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายเลยครับสวัสดีช่อง YouTube ครับพี่น้อง วันนี้เรามาอยู่กับ คู่สู่รุ่นสามครับ รับเจ้าครับพี่น้อง โดนๆได้ลง YouTube ครับพี่น้องครับ วันนี้มารับจอบครับพี่น้องลือยาครับ นี่ครับไม่เห็นง่ายครับพี่น้อง นี่ปลูกดอกไม้ครับ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง กล่องอาจจะสั้นยังไงพี่น้อง ว่าบ่ได้เอาขากล่องมานำ นี่ครับ มีการทำงานครับ มื้อนี้มารับจอบพี่น้อง ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ จะไปใส่น้ำปลูกกกไม้พี่น้อง อันนี้ละ ดอกดาวเรืองครับ สวยๆพี่น้อง อยู่กับ คู่สุรุ่นสร้างครับ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์ด้วยครับพี่น้องเด้อ โดนๆยังได้ลงทีหนึ่งครับพี่น้อง คลิปนี้อาจสิบ่ยาวครับ นี่สิเป็นป้ากับโคตรพี่น้อง ปลูกขายครับพี่น้อง นี่การ หลอก อยู่กับคู่สู้ครับรุ่นสาม ร้อยยี่สิบครับ นี่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จบตามนี้แหละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ